ทางโรงปูน โรงปูนอะไรนะโรงปูนอะไรนะ อ๋อนครหลวง อินทรี อินทรีนครหลวง กับปูนช้างคนละจุดคนละอันกันเลย คู่แข่งน่าจะมารวมกัน พลัง แข่งทีนี้ถ้าแข่งให้ถูกวิธีจะสนุกเนอะ แข่งว่าของใครจะดี ของใครจะดีของใครจะเกิดประโยชน์มากเร่งทำ อะไรขาดตกบกพร่องก็รีบแก้ไขไม่ต้องไปแข่งกับว่าคนโน้นเก่งคนนี้เก่งให้เก่งกับตัวของเราอะไรขาดตกบกพร่องก็รีบแก้ไขของใครดีคนนั้นก็ขายได้เท่านั้นเอง ส่วนมากจะไปแข่งกันตั้งแต่ภายนอก เอาผลงานของเราให้มันดีทำให้มันดีมันขาดตกบกพร่องตรงไหนแก้ไขตรงเนี้ย ทั้งแจกทั้งแถมทั้งขายขายได้เยอะนุ่ ทำให้มันดี ไม่ต้องไปกลัวว่าคนอื่นจะได้ดี คนอื่นได้ดีแล้วก็พลอยอนุโมทนาสาธุ ส่วนมากมีตั้งแต่จะไปกีดกันกัน ส่งเสริมกัน ส่งเสริมกันค้าขายด้วยกันของใครดีคนนั้นก็ขายได้ดี ก็เก่ง ส่วนมากจะไป อะไรไป ผลักไสกัน แทนที่จะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันในนามแต่จิตใจมันผลักไสกันนะมันใจมันก็ไม่เป็นกลางแล้ว เราก็ต้องพยายาม ทุกเรื่อง ในหลักธรรมท่านให้ดูตั้งแต่ความอยากนิดๆหน่อยๆความอยากเล็กๆน้อยๆตั้งแต่เกิดจากตัววิญญาณของเรานุ่น อยากกับไม่อยากนุ่น ลึกลงไป ตัววิญญาณมันมาก่อร่างสร้างภพของมนุษย์ขึ้นมามันก็เอากายเนื้อมาปิดบังอำพรางตัววิญญาณเอาไว้ ลึกลงไปวิญญาณกับอาการของวิญญาณก็ปกปิดเอาไว้ ละเอียดลงไปพวกนิวรณ์ธรรมพวกกิเลสต่างๆความอยากความทะเยอทะยานอยากความยินดียินร้าย ก็ปกปิดเอาไว้ ถ้าเราไม่เจริญสติเข้าไปค้นคว้าหาเหตุหาผลข้างในให้เจอเสียก่อน ก็อยากที่จะเข้าถึง รู้ธรรมแต่ไม่เห็นธรรม มีภูมิธรรมแต่ไม่มีภูมิจิต เราต้องให้เข้าถึงภูมิจิตที่แท้จริง จึงจะรู้ธรรม ส่วนมากก็มีตั้งแต่ปัญญาธรรม มันเข้าไม่ถึงฐานของตัววิญญาณ เขาก็ปิดกั้นตัวเขาเอาไว้มากมายเยอะแยะ เขาหลงมาถึงได้มาเกิด ถ้าไม่หลงไม่ได้เกิดหลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์นี้ก็อยู่ในภพภูมิที่ดี มาสร้างกายเนื้อขึ้นมาปกปิดเอาไว้ ทำอย่างไรเราถึงจะเข้าถึงตรงนี้รู้เห็นเราต้องอาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ การเจริญสติการสังเกตการวิเคราะห์ การแยกการคลาย ส่วนมากมันจะปิดเอาไว้ไม่รู้กี่กัปกี่กันกี่ภพกี่ชาติแล้ว ก็จะมาคลายได้ก็ต้องอาศัยบุญบารมี บุญเก่าบุญใหม่ มาสร้างมาเสริมความเสียสละความรับผิดชอบ ความอ่อนน้อมถ่อมตนความจริงใจความขยันหมั่นเพียร แล้วก็รู้จักสำรวมกายวาจาใจของเราให้ลึกลงไปอีกทำความเข้าใจกับภาษาธรรมภาษาโลก กายทำหน้าที่อย่างไร วิญญาณมาอาศัยกายนี้อยู่เขามีหน้าที่อย่างไร ทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไร โอ้เยอะแยะ ถ้าไม่ขยันจริงๆยากที่จะเข้าใจมันจะรู้อยู่เป็นบางชิ้นบางส่วน แต่ต้องให้รู้ให้หมด โดยการมาสร้างความรู้ตัวมาเจริญสติ ไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี ก็เหมือนกันหมดมีกายเนื้อเหมือนกันหมดมีกายเนื้อมีรูปมีนาม จะไปหาธรรมไปหาที่โน่นหาที่นี่หาไม่เจอหรอกก็หาที่กายของเรานี่แหละ ไปหาสถานที่ก็เพียงแค่ไปหาอุบายหาแนวทาง เรารู้จักแนวทางแล้วเราก็พยายามการละกิเลสของเรามีหรือไม่ การทำความเข้าใจพรหมวิหารของเรามีหรือไม่ตั้งแต่แต่ละวันตื่นขึ้นมา เราได้สร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์อะไร ให้กับตัวเราให้กับส่วนรวมให้กับพี่กับน้องให้กับสมมุติ เราก็จะอยู่กับธรรม แต่อยู่ที่ไหนก็มีความสุข จะไปหาธรรม ถ้าไม่เข้าใจ เอาตัวไหนไปแสวงหานี่แหละส่วนมากตัวใจมันไปแสวงหาใจไปหาใจไม่เจอหรอก เราต้อง มาสร้างความรู้ตัวจากน้อยๆจนเป็น มหาสติมหาปัญญาจนเอาไปใช้ทำหน้าที่แทนได้นั่นแหละ ตั้งแต่เรื่องการรับประทานข้าวปลาอาหาร กายมันหิวหรือใจมันอยาก เราต้องดู กิเลสเกิดขึ้นที่กายและเกิดขึ้นที่ใจ ต้องดูทุกเรื่องดูทุกเรื่อง ใจสงบปราศจากกิเลสเป็นยังไงใจที่แยกคลายออกจากความคิดออกจากอารมณ์ซึ่งเรียกว่าวิปัสสนาเป็นยังไง จะไปวิปัสสนาที่โน่นไปวิปัสสนาที่นี่ นั้นมันไปวิปัสสนึกตั้งแต่นึกแล้วตั้งแต่ว่าจะไปแล้วมันจะไปนึกคิดว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้วิปัสสนึก ทั้งที่ใจก็อยากได้บุญนั่นแหละใจก็เป็นบุญนั่นแหละ สักวันก็คงจะเข้าใจ ถ้าเราฝักใฝ่ตราบใดที่ยังฝักใฝ่ในการแสวงหาอยู่ ไม่เข้าใจในวันนี้ก็ต้องเข้าใจในวันพรุ่งนี้ไม่เข้าใจวันพรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ ถ้าไม่เข้าใจจริงๆสิ่งที่พวกเราทำก็จะไป สานต่อในภพหน้าเพราะว่าจะติดตามตัวเราไปคือวิญญาณของเราไป อย่าไปมองข้ามในการทำบุญแม้แต่น้อยๆทำน้อยก็เป็นของเราทำมากก็เป็นของเรา มองโลกในทางที่ดีคิดดีทำดี สำรวมกายอินทรีย์ของตัวเราเอง กายอิสระเป็นอย่างไรใจอิสระเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรลักษณะของใจ ใจคือความเป็นกลางฐานของเขาอยู่ตรงไหน เราอาจจะควบคุมได้แต่เขายังไม่คลายเขายังไม่แยกคลายออกจากความคิดการเกิดของเขาก็มีอยู่ พูดง่าย แต่การลงมือจริงๆต้องขยันหมั่นเพียรที่ต่อเนื่อง เขาถึงจะยอมเผยตัวออกมาให้ชัดเจน แต่ก็ไม่เหลือวิสัยนะ ไม่เหลือวิสัยมาเที่ยวนี้มากี่คน มากี่คน ทำไมมาน้อยจัง สมัครใจมาหรือถูกบังคับมา อยากให้สมัครใจมามากกว่ามั้ง ถ้าถูกบังคับมาเนี่ยจะเอามันก็จะไปยาก ต้องสมัครใจมามาศึกษามาค้นคว้าถ้าจะเอาจริงๆ ไม่ต้องให้คนอื่นบังคับเราบังคับตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเองกลับไปบ้านอย่าไปบ่นนะ ไม่อยู่บ้านแค่วันสองวันบ้านรกรุงรังจังมันไม่ไหวนะไปบ่นให้คนโน้นคนนี้ มันไม่สะอาดก็ทำเอา ทำเอาอดเอาข่มเอาวิเคราะห์เอาอะไรไม่ดีก็แก้ไขทีนี้ก็ค่อยพูดค่อยจาด้วยสติด้วยปัญญา ด้วยเหตุด้วยผลเพราะทุกสิ่งทุกอย่างก็มีเหตุมีผล เหตุผลภายในทางด้านนามธรรมเขาก็มี ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เป็นวิทยาศาสตร์ ต้องปฏิบัติตามคำสอนคำชี้แนะของท่านถึงจะรู้ถึงจะเห็น วิทยาศาสตร์ภายนอกทางด้านวัตถุเขาก็เป็นวิทยาศาสตร์ทางด้านนามธรรมเขาก็เป็นวิทยาศาสตร์เหมือนกัน ถ้าเราเข้าไปถึงค้นคว้าก็เห็นเหตุเห็นผลเห็นการเกิดการดับ อะไรคือตัววิญญาณอะไรคืออาการของวิญญาณชื่อของมันเป็นอย่างไรหน้าตามันเป็นอาการของมันเป็นอย่างไร สมมุติภายนอกเราก็มีความรับผิดชอบสร้างเหตุให้ดีผลก็ออกมาดี ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเอาตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนนั่งตามสบายวางกายให้สบายไม่ต้องพนมมือ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียง ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้น กายของเราก็มีความรู้สึกรับรู้สบายขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราก็ชัดเจนความรู้สึกรับรู้นั่นแหละเรียกว่าสติรู้กาย เวลาหายใจเข้าหายใจออก เราจะไปเพ่ง ถ้าเราเอาสมองส่วนบนไปเพ่ง สมองก็จะตรึง ถ้าเราเอาตัวจิตหรือว่าตัววิญญาณไปกำหนดจดจ่ออยู่ที่ปลายจมูกหน้าอกก็จะแน่น เพียงแค่เรา วางการหายใจให้เป็นธรรมชาติ สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจมายาวๆอย่าไปบังคับ ความรู้สึกที่รับรู้ ที่ลมวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรานั่นแหละเขาเรียกว่าสติรู้ตัว ถ้าเราสร้างให้ต่อเนื่อง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ เราพยายามฝึกตรงนี้ให้เกิดความเคยชิน ก็จะแยกออกมาส่วนบนคือความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกส่วนใจนั่นก็อยู่กลางใจ บางทีเขาก็ปกติบางทีก็ส่งออกไปภายนอกเราก็จะรู้ลักษณะอาการเราก็จะเห็นรายละเอียด <coughs> ของจิตของใจของวิญญาณว่าเขาเกิดอย่างไร ความคิดที่เราไม่ตั้งใจคิดซึ่งเป็นอาการของใจอยู่ในขันธ์ห้าของเราซึ่งเป็นนามธรรม เขาก่อตัวอย่างไรเขารวมกันได้อย่างไรนี่แหละเหตุผลตรงนี้แหละ ถ้าเรารู้เท่าทัน <coughs> ถ้าเขาแยกออกจากกันได้ เราก็จะเห็นเหตุเห็นการเกิดการดับเราก็จะเข้าใจในเรื่องอัตตาเข้าใจในเรื่องอนัตตา เข้าใจในเรื่องสมมุติวิมุตติเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในความคิดรอบรู้ในอารมณ์ของเรา ด้วยสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาแต่เวลานี้ความรู้ตัวหรือว่าสติของเรามีน้อยนิด อาจจะรู้ได้เป็นบางครั้งบางคราวอาจจะควบคุมใจได้เป็นบางครั้งบางคราว แต่ไม่ควบคุมไม่ดูแลไม่สังเกตไม่วิเคราะห์ไม่หมั่นพร่ำสอนใจให้ได้จนเป็นอัตโนมัติ ในการดูในการรู้ในการทำความเข้าใจในการละ เพียงแค่ใจของเราเกิดส่งออกไปภายนอกเพียงแค่กระดุกกระดิกนิดเดียวเท่านั้นเราก็พยายามระงับยับยั้ง ตั้งแต่ต้นเหตุ เราดับ เราตัดกำลังบั่นทอนของมันมันก็ไม่เกิด เราคลายความหลง แยกรูปแยกนามตามดูเราก็เข้าใจการพูดง่ายการ สำรวจการทำความเข้าใจต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียรทุกเรื่อง ทั้งงานสมมุติภายนอกเราก็พยายามอย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์ก็สมมุติที่เราทำก็จะพลอยส่งถึงด้านจิตใจของเรา สมมุติไม่ได้ลำบากก็ส่งผลถึงทางด้านจิตใจอะไรที่มันถูกมันผิดอะไรผิดเราก็พยายาม แล้วอะไรที่มันถูกเราพยายามเจริญ ประโยชน์ มากประโยชน์น้อยประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกล เราแก้ไขตัวเราชนะตัวเราแล้วเราก็จะชนะไปหมดจนล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่พี่สู่น้องสู่เพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันแต่เราต้องพยายาม ยังทรัพย์ภายในของเราให้บริบูรณ์ซะก่อนให้เต็มเปี่ยมซะก่อน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาความรู้ตัวของเรามีได้ต่อเนื่องกันไหม สักนาที2 นาที3 นาทีเป็น5 นาทีเป็น10เป็น20เป็นชั่วโมงเป็นวันเป็นเดือนเป็นปี จนเป็นอัตโนมัติ ใจของเราส่งออกไป ภายนอกสักกี่เรื่อง เหตุภายนอกทำให้ใจของเราเกิดหรือเกิดขึ้นจากภายใน เราต้องหัดวิเคราะห์หมดเลยทุกเรื่องปล่อยปละละเลยไม่ได้ เราก็จะได้ฟังธรรม ถ้าเรามีสติมีความรู้ตัวตลอดเวลาเราก็จะได้ฟังธรรมะตลอดเวลาตากระทบรูปใจของเราเป็นอย่างไรหูกระทบเสียงใจของเราเป็นอย่างไร คนมาด่ามาว่าใจของเราเป็นอย่างไร เราก็จะได้เห็น เราก็จะได้แก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเองชนะตัวเราแล้วก็ชนะไปหมด แต่ส่วนมากจะลืมภายในเสียจะไปเอาตั้งแต่ข้างนอก แก้ไขข้างนอกทำข้างนอกทะเยอทะยานทั้งอยากด้วยหวังด้วยสารพัดอยาก ในหลักธรรมท่านให้ละความอยากละความหวังแต่การกระทำด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญาต้องขยันหมั่นเพียร แต่อยู่ที่ไหนก็มีความสุขเพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกก็ยังขาดการรู้ที่ชำนาญ ถึงแรกแค่เรื่องการรับประทานข้าวปลาอาหารก็ขาดการสังเกต ว่ากายของเราเป็นอย่างไรกายของเราหิวหรือว่าใจของเราอยากเราไม่รับประทานด้วยความอยากได้หรือไม่ ลิ้นเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาตาก็ทำตามหน้าที่ของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างทำตามหน้าที่ของเขาหมดแต่ตัววิญญาณยังเกิดยังปิดบังอำพรางตัวเขาอยู่ เราต้องไปแก้ไขเรื่องวิญญาณของเราให้มันจบให้มันเรียบร้อย ไปอยู่ที่ไหนก็จะมีความสุขสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนนะ ทำใจให้ว่างสมองให้โล่งกายให้โปร่ง มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจน พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อศึกษาเอานะเพียงแค่เล่าให้ฟังเท่านั้นเอง